ไข่ได้ทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ฟองนะครับ บนถาดเกิดจะได้ สี่สิบสอง ฟองนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้รับตู้ปุ๊บนะครับ เราจะมีอะไรบ้างลองเปิดดูข้างในนะครับ ผมเปิดข้างในให้ดู นะฮะ เมื่อได้รับตู้แล้วนะครับ ด้านล่าง นะฮะ เราจะ มี นี่ นะครับ เป็น ถาดน้ำนะครับ ก็คือถาดน้ำแข็ง นะครับ เราจะเติมน้ำเข้าไปเป็นช่องๆได้ นี่คืออันนี้เป็นการปรับละเอียด เดี๋ยวจะปรับยังไง ปรับความชื้นปรับยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีเอกสารคู่มือนะครับ แล้วก็มีเทอร์โมมิเตอร์ไปให้ นะฮะ อันนี้ลองเปิดอ่านดูนะครับ เป็นคำแนะนำการฟักไข่ด้วยตู้จากกรมปศุสัตว์ นะครับ เมื่อท่านได้ตู้ปุ๊บนะครับ ถาดน้ำท่านวางไว้ที่พื้นอย่างนี้ นะครับ ไว้ใต้ถาดเกิด ตัวนี้คือถาดเกิดของรุ่น ดี แปดสิบสี่ นะฮะ ตัวนี้สามารถกลับไข่ด้วยมือกลได้ อ่า มือกลยังไง ด้านข้าง นะ ท่านจับตรงนี้นะครับ มันสามารถที่จะขยับได้ นะฮะ มาดูตรงนี้ นะครับ ขยับได้ นะครับ โอเค ทีนี้ด้านบนครับ ที่แผงควบคุมนะฮะ แผงควบคุมตรงนี้ นะครับ รุ่นดิจิตอล ยกเว้นรุ่น สี่สิบสอง นะครับ รุ่น ดี สี่สิบสอง หน้าตาจะเป็นอย่างนี้หมดเลย นะครับ ด้านซ้ายสุดตรงนี้คือสวิตช์พัดลม นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ power นะครับ สวิตช์มอเตอร์ นะครับ ตัวนี้เป็น timer โปรแกรม คือตัวควบคุมเวลาในการกลับไข่นะครับ ที่สำคัญครับ ตรงนี้คือ โลโก้ที่สร้างความมั่นใจได้ว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุด นะครับ ถัดไปครับเป็นตัวควบคุมอุณหภูมิด้วยระบบดิจิตอล นะครับ ถัดไปอีกจะเป็น สีขาวด้านบนนะครับ ตัวนี้คือ temp balancer นะครับ แล้วก็มี egg candle ตัวนี้คอยส่องเชื้อนะครับ ด้านด้าน ด้านขวาล่างนะครับจะเป็นฟิวส์ นะครับ ควบคุมการทำงานนะครับ ในกรณีที่กระแสไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ไม่ว่ากรณีใดฟิวส์จะตัดตัดวงจรหมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูด้านซ้ายนะครับ เมื่อได้รับตู้แล้วนะครับ เสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ ให้เปิดสวิตช์ power ครับตัวนี้ พอเปิดปุ๊บ เอาละครับ ไฟติด ระบบทำงานนะครับ ตัวควบคุมอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิได้ สามสิบจุดห้า องศา คือตอนเนี้ยที่เนี้ย สามสิบจุดห้า องศานะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ลองมาดูในส่วนของมอเตอร์นะครับ สวิตช์มอเตอร์ตัวนี้นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ตอนนี้มันปิดอยู่นะครับ ให้เปิดขึ้น แล้วมอเตอร์เริ่มทำงาน นะครับ เริ่มทำงานนะครับ ถาดกลับไข่ก็จะหมุน ถาดกลับไข่ก็จะเทไปด้านหลังนะครับโอเคได้แล้วอันนี้คือหยุดทำงานแล้ว นะครับสมมติว่าตอนนี้ผมมีค่าอุณหภูมิที่ผม อุ่นไว้แล้วเปิดตู้อุ่นไว้สามชั่วโมงเรียบร้อยนะครับสมมติอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยผมจะเรียงไข่เข้าไปตอนนี้ นะถาดกลับไข่มันเทไปข้างหลังเรียงยากนะครับตัว timer นะครับตัวนี้สามารถจับแล้วหมุน จนดังแกลก อ่าแล้วมอเตอร์ทำงานอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเราหมุน เอ่อเพื่อบังคับให้มันเทมาด้านหน้าบ้าง นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยตัว timer ตัวนี้มันจะเดินของมันเองอัตโนมัติทุกๆสองชั่วโมงมันจะกลับไข่นะครับเราได้อ่าสลับไว้ให้ดูสลับไว้แล้วนะครับที่นี่ นะครับตรงนี้จะมีแปดเขี้ยวเรียงกัน นะฮะเขี้ยวละสิบห้านาทีนะครับแปดเขี้ยวก็เป็นหนึ่งชั่วโมงพอดี นะสังเกตดูมันจะสลับกันขึ้นแปดลงแปดนะครับโอเค นะครับทีนี้ อ่านะครับตอนนี้ถาดกลับไข่ก็จะเตรียมหยุดละโอเคหยุดเรียบร้อย นะครับ เอาละครับต่อไปนะครับต่อไปทางด้านนี้ นะครับในส่วนของ Egg Candle คืออะไรนะครับ Egg Candle คือไฟส่องเชื้อครับ นะครับเรามีไปให้ทุกรุ่นเลยนะครับพอเราเกิดพอเรากดไฟที่นี่ปุ๊บนะครับไฟจะสว่างขึ้น นี่ครับด้านบนท่านเอาไข่มาวางที่นี่เลยครับนะครับจะมีแสงไฟขึ้นที่นี่ส่องเชื้อที่นี่เลย นะครับเมื่อส่องเชื้อเสร็จปุ๊บก็กดปิดครับอย่าเปิดแช่ไว้นะครับ ไฟดับละเรียบร้อย นะครับตัวนี้เป็น Temp Balancer Temp Balancer ทำหน้าที่อะไร Temp Balancer ทำหน้าที่ปรับสมดุลอุณหภูมิครับ เมื่อเราอุ่นตู้ไปได้สามชั่วโมงปุ๊บเราก็จะมาปรับ Temp Balancer ตัวนี้ก็คือ สามารถหรี่ไฟได้ผมหมุน หรี่ไฟไปจน จนดับเลยหรือว่าเร่งขึ้นมา ไฟติดสว่างจ้า นะครับ ในครั้งแรกที่เราเอาตู้ไปใช้นะครับให้เปิดให้ให้สว่างจ้าตรงนี้เลยนะครับถ้าเราหมุนกลับไป ไฟจะดับคือทางนี้นะครับเราหมุนมาทางนี้ ให้ไฟมันสว่าง นะครับอย่างนี้ นะครับทิ้งไว้อย่างนี้สามชั่วโมงนะครับจน อุณหภูมิจะได้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าอีกสามชั่วโมงจะเป็นยังไง เอาละครับตอนนี้เรากลับมาดูนะครับ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะครับตอนนี้ตู้ฟักไข่ตราไก่แจ้รุ่น ดี แปดสิบสี่ ของเรา นะครับทำอุณหภูมิได้ละตอนนี้ไฟติดแล้วครับเมื่อสักครู่ไฟดับอยู่นะครับเมื่ออุณหภูมิลงมาเหลือ สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะครับ ไฟจะติดทันทีเพื่อทำงานนะครับแล้วก็เพิ่มอุณหภูมิไปถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับไฟจะดับ น้ำนี้คือค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้นะครับทีนี้เราลองมาดูว่าการปรับหรือว่าการ calibrate นะครับปรับอุณหภูมิให้ได้ตรงตามที่ค่าที่อ่านได้เนี่ยทำยังไงนะครับทีนี้ ในแพ็กเกจนะครับผมจะมีเทอร์โมมิเตอร์ไปให้หนึ่งอันนะครับทีนี้ลองดูที่นี่ว่ามันอ่านค่าได้เท่าไหร่ นะครับ ปึ๊บนะครับอ่านค่าละ นะฮะเทอร์โมมิเตอร์อ่านค่าได้ สี่สิบ องศา เอาละครับ อ่านค่าได้ สี่สิบ องศา ทีนี้เราจะมาปรับ calibrate เราต้องการแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เราจะปรับยังไงนะครับ นี่ครับที่ตัว control นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า เราต้องการ สามสิบเจ็ดจุดห้า แต่มันไปที่ สี่สิบ แสดงว่ามันเกินไปอยู่ สองจุดห้า องศา นะครับ สองจุดห้า องศา นะฮะ ปรับครับที่นี่ กดเซตนะครับ ปุ่มเซตกดค้างไว้ ห้า วินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ มาแล้วนะครับ นะครับ กดซ้ำเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนเจอ ซี เอ แอล นะครับ มันเกินไป สองจุดห้า องศา บอกมันครับว่าเกินไปแล้วนะ สองจุดห้า องศา กดไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง สองจุดห้า องศา อ่า แล้วกดเซตอีกทีหนึ่ง อ่า ตอนนี้ตัว controller รับรู้แล้วครับว่ามันเกินไปแล้วครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ทิ้งนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณ อ่า ยี่สิบ นาที ให้อุณหภูมิคงที่นะครับ